สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะมาไต่แรงค์เหมือนเดิมนะครับเหลือเวลา 14 วันนะฮะก็อย่ามาลุยกันเลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปฝากกด like กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคแมตช์นี้ผมกลับมาเล่น Attacker อีกรอบหนึ่งนะครับผมไป มีใครอยากเล่นกับเราบ้าง ชวนนะครับชวนโอเคไม่เล่นเลยกันไม่มีใครสนใจเล่นกับเราเลยนะครับ จัดไปเลยครับ โอ้โหเล่นมาแล้ว2 วันนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยเดียวเอง จาก Hyper Class 2เป็น Hyper Class 4นะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะขึ้น Elite กับเขาสักทีนะ อ่ะมาแล้วครับ จัดไปครับ Attacker ที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับตัวไหนดี จูไนเปอร์แล้วกัน เย้ ก็สายที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับจูไนเปอร์ก็จะเป็นสายเย็บเงานะฮะ กับแฝงเงานะครับ ไอเทมถือเป็นนี่เลย Muscle Band Buddy Butter กับ Score Shield นะครับสายทำแต้มนะแล้วก็ไอเทมต่อสู้เป็นดวงหนีครับ นี่ชุดเท่นะครับไปเลย มีลักมี Happy Nut นะครับมีแมมมูโอเคเลยใช้ได้นะครับ มีทุกสายเลยนะ ลุยเลยครับ ดี ออก skill โคตรไวเลย สำหรับจูไนเปอร์เนี่ย ยอด ออก skill ไวมาก เอาละครับแอสโซไนท์ปึ้ง slow slow ไป ออก skill โคตรไวเลย เดี๋ยวดูท่า Spirit Shackle แล้วกัน ยิงทีหัวแตกเลยครับแล้วก็ยิงได้3 stack ด้วยนะ ไอ้ตกใจ งงอะเดงงอะเดงงอะเด เอ้าติดเบอร์งงช้าช้าเรียบร้อย เฮ้ยจูไนเปอร์มันไม่ค่อยอึดนี่หว่าลืม เอ้ยเกือบโดน เรียบร้อยตาย เรียบร้อยครับไปดังกันเพื่อน เอาเรียบร้อยครับไปแล้ว ช้าไปช้าไป ยิงไปยิงไปยิงไป สวยครับโคตรเจ๋งเลยแมมมู นี่แหละ ตัวแท้งครับนี่แหละ ยอดเยี่ยมครับ เอางงอะสโลไปดิสโลไปดิ อย่าร่างนะจ้า ถอยไปหยังเรา เยี่ยม เฮ้ยใครตาย เฮ้ยมาแล้วช่วยแล้วมาช่วยแล้วสโลไปสโลไปสโลไป ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ไม่รอดครับ เฮ้ยมันเก็บเหรียญเพื่อนมันเองเว้ย เฮ้ยแมมมูล่าแมมมูอ่ะ สวยครับโอ้แมมมูเราเอ้ยแมมมูเราจะด้องแล้วสโลไป เฮ้ย ดีจะตายแล้วจะตายแล้ว แม่งหนีกันวะ หนีก็ดังนี่ครับรออะไรอ่ะ ไอ้เก็บพึ่งดีกว่าเพื่อนเชื่อเรา เก็บเวลก่อนเลยได้ไกลล่างก่อน จะได้ใช้เย็บเงาแล้วครับ เอ้ยมาจากไหนวะคาเมลแม่งลากไปเฉยเลย เฮ้ย สวยครับ เอาละครับผมเปลี่ยนร่างแล้วจ้า ไม่แย่ดิหัวแตกไปดิ นี่โดนไปดิ เอาดิ เยี่ยม เก็บไอเทมก่อนโหยิงโคตรแรงเลยเฮ้ยแม่งเก็บเต่าได้แล้วไป เรียบร้อยครับยอด ดังเลยเพื่อน สวยครับ โอ้โห เขาเรียกว่ายิงระยะไกล เหมือนเล่น sniper สวยงาม3แต้มก็ชูดได้ เยี่ยม ยิงหัวแตกครับยิงหัวแตกครับ เยี่ยม ยิงจากระยะไกล โอ้โหยิงไปเด้ยิงไปเด้ยิงไปเด้ โอ้โหยิงโคตรไวอะ ยอด เฮ้ยข้างบนไม่มีคนเฝ้าเลยไงวะ โอ้ยก็ชุดมันเลยดิครับ ไม่มีใครเฝ้าก็โดนดิครับ สวยครับ เยี่ยม เยี่ยมเลย สวยงามครับ โอ้โหไม่มีใครเฝ้าป้อมเลยครับข้างบน ป้อมมันเป็นของเราเฮ้ยหมูโคตรเท่เลยอะ ชูเลยเพื่อนเยี่ยมมาก สวยครับ เยี่ยม สุดยอดเลย ทันป่ะป้อมนี้ <laughs> 24 คะแนนเองอะทุเรศ ไปครับ สวยครับ เก็บคนเดียวก็ได้นะครับ เอ้าโหกดผิดโอ้ยมือลั่นปะโท พลาดเลย เอ้ยไม่เป็นไรช่างมันโอ้เสียของอ่ะไม่ใช่หรอก โอ้โหเสียของเมื่อกี้ ไปคนเดียวก็ได้วะ สวยงาม ไป เยี่ยม เฮ้ยโหเมื่อกี้เสียดายมาก ใช้อยู่ในมูฟพลาดครับ มาแล้ว โดนนี่ครับโดนนี่ครับรออะไรอ่ะอย่ามามั่วดิ มั่วก็โดนนะบอกก่อน โดนยูไนท์ลงโทษเอ้ยจูไนเปอร์ลงโทษนะครับ โปรดอย่ามั่วโปรดอย่ามั่วครับ ไปต่อเลย ลุยกันไป โอ้โหแน่นอนจริง โปรดอย่าถาม โอ้โหโหดมาก ลุมไปลุมไป เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่มีใครเฝ้าป้อมจริงเหรอวะ ฝั่งนู้นเขาไม่เฝ้าป้อมมาเลยนะฮะ ดี สวยครับ
The final stretch!
ไป
You're on fire!
เยี่ยม จริงมันช้าก็ได้นะ ถ้าช้าแล้วมันจะแรง เอาแค่เส้นก็พอ ยิงเลยมันรัวกว่านะพูดถึงอะ เฮ้ยสูสีมากเลยนะ เอ้าไม่รอดเดี๋ยวครับแม็กมาไหมอะ ไป ลุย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  ไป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  นำอยู่ก็อย่าเพิ่งดีใจ เยี่ยม ดังไปป้อมแตกไปอีกหนึ่ง เยี่ยมไปลุย หมดเวลาแล้วมั้ง เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ อ๋อมันเก็บทันเดอร์ได้นี่หว่า โอ้ยสูสีอะ
Five, 4, 3, 2, 1. Time's up.
เฮ้ย น่าจะไหวอยู่ น่าจะชนะอยู่นะ ว่าเราทำแต้มเยอะโอ้โห
You win!
โอ้โห253นะครับ ขาดลอยนะฮะ MVP ด้วยนะครับผม จัดไป ซาบซึ้งจริงๆนะฮะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ อีกแค่2เกมก็จะ ขึ้นเป็นอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง Defender กันบ้างนะเกมนี้ก็มีน้อยด้วยนะ เอ้ยยาดงนะ ยอพาเลสกับเกรเดนนะครับโอลอดรอบแรกผมเล่นโอลอดไปใช่ไหมรอบนี้เล่นยาดงก็ได้ <laughs> ลองดู ยาดงที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับก็เป็น ยาดงใส่เซิร์ฟดีไหมยาดงใส่เซิร์ฟกับ เทเลคิส เล่นใส่เซิร์ฟก็ได้ลองดูนะครับสนุกดีแล้วก็ item ถือก็เป็นFocus Band นะครับ Scorch Shield Buddy Barrier นะครับแล้วก็ปุ่มหลบหนีเหมือนเดิมนะครับผมจัดไป เอ้ยชุดโคตรเท่อะโอ้โห <laughs> น่ารักดีชุด ชนิดดีกว่านะครับสนุกดี <laughs> เอามาครับ จัดไป ขึ้นบนดีกว่า ข้างบนปลอดภัยกว่า เฮ้ยต้มเตรียมจริงเลยอย่าดง อย่าดง ออก skill ช้ามากเลยอะ ไอ้พ่นน้ำไม่ถึงเลย <laughs> มาก็ลองดูก็ลองดู หนีงานแน่นอน นอนแล้วได้เลือดครับ ไป โอ้ยออก skill เชื่องช้ามาก เยี่ยมก็พอได้อยู่ ไปปิกาจูเดี๋ยวเราแทงให้ นายลุยแล้วกันไอ้เอ็ดบอล ไอ้บอล โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร เรามีหลอดเลือดทิพย์เฮ้ยงานเข้าแล้วโอ้โห บ้าเจอคิวคอนเอาละอ้าวแล้วปิกาจูไปไหนอะ โอ้โหดู ทิ้งกันเฉยเลยครับ โอ้โห ให้ผมอยู่ตัวเดียว เวรกรรม โอเคตามล่า คือยาดงเป็นอะไรที่ผมเบื่อมากครับ กว่าท่าจะมาได้กว่าท่าเขาจะมาได้มาแล้วครับ นอนกิ้งนิดนึงกิ้งทีนึง โอเคท่ามาแล้วท่ามาแล้ว ท่ามาแล้วท่ามาแล้วครับ ท่ามาแล้วครับ เยี่ยมครับผม เอาใหม่ไป ไม่ทันไม่โดนนะครับ VS Burn เผาไหม้เรานะฮะ ลากมาลากมา ลากมาลากมาลากมาจัดการให้ ลากมาลากมาจัดการให้ เยี่ยม ดี ช่วยกันหน่อยเต้ช่วยกันหน่อยเด้ งงเลยวะ เดี๋ยวปั๊มเลือดหน่อยดิ ช่วยกันหน่อยดิช่วยกันหน่อยดิ ดีครับ โอ้โหให้ defender มาเก็บโรตอมใช่ไหมเนี่ย เรียกตั้งหลายทีแล้วไม่มา โห กว่าจะมาได้นะฮะ ไปชุดไปดังเลยเดี๋ยวเราไปคุมกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโหโรตอมโดนละ เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดเลยปิกาจูแต้มเยอะละ
You're on fire!
เยี่ยม สูงอีกสูงอีก เยี่ยมเยี่ยมไปไหนล่ะครับ แม่งหนีโคตรไวเลย เรียบร้อยครับ สบายสบายครับผมสบายสบายครับ เฮ้ย อะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย อะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย ไป อันเดอร์จะมาแล้วเว้ย ไป มันเล่นทันเดอร์แล้วเว้ย
The final stretch!
เล่นทันเดอร์แล้ว
You're on fire!
เฮ้ยเรานำจริงเหรอวะ <laughs> มา
What a goal!
โอ้โหโคตรเจ๋งเลยอะ โอ้โหเก็บทันเดอร์ได้ด้วยอะ แน่นอน ฮิว สวย
What a goal!
สวยครับ
What a goal!
โอ้โหสุดยอดเลย ดี รู้อะไม่รู้อะ
You're on fire!
ไม่รู้เว้ยชูดก่อนเว้ยไม่สนใจ ไม่สนใจยังไงก็ชนะเว้ย ไม่สนใจยังไงก็ชนะเว้ย ยังไงก็ชนะเว้ย <laughs>
5, 4, 3, 2, 1.
โอเคครับ
Time's up.
น่ะต่อยใหญ่เลย <laughs> เฮ้ย2เกมติดแล้วเว้ย ไป โอ้โห เฮ้ยได้118เว้ยยังโอเคอยู่ โอเคผมแล้วเราก็มาถึง Hyper Class 4นะครับอีกแค่เกมเดียวนะครับเราจะเลื่อนขั้นอีกแล้วนะครับก็แมตช์นี้ครับเป็น All Rounder บ้างแล้วกันนะนี่นะครับก็จะเป็นอามาโจสายเตะรัวนะฮะเตะรัวเตะรัว กระทืบไม่ไหวครับกระทืบเล็งไม่ถูกนะครับ อ่ะจัดไปสายนี้แล้วก็ไอเทมถือก็ Buddy Barrier ครับแล้วก็ Muscle Band Focus Band นะครับ เตะรัวๆแล้วก็ใช้ Eject Button ในการหลบหนีนะ จัดไปเลยครับ น้องเงาะ เอ้ยน้องมังคุดครับขออภัย <laughs> โคตรมั่วเรา เอาไปเลย ขึ้นบนเดิม <laughs> ส่วนทางชาวบ้านเขา ผมแค่รู้สึกว่าผมขึ้นเลนบนแล้วผมปลอดภัยกว่านะ อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ เยี่ยม โอเค ป้อมไม่อยู่ครับ <laughs> คนเฝ้าไม่อยู่ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โหโคตรทีมเวิร์กอะบอกแค่นี้ มาแล้ว สวยครับ รอ skill มาก่อนนะ เพราะว่า skill ของอามาโจก็คือมัน reset cooldown นะถ้าเกิดทำ stack เต็มนะครับ ช่วงนี้ก็จะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าอามาโจเป็นโปเกมอนที่โจมตีระยะประชิดนะครับ ลงเลยครับลงเลยครับลงเลยครับ เอ้ยงานเข้าแล้วเกือบตาย เมื่อไหร่จะเป็นร่างมันมาโจ๊กที อยากได้อีกท่าหนึ่งแล้ว เฮ้ยงานเข้าแล้วงานเข้าโอ้โห ไม่ได้มอง ว้ายสายตาไม่กว้างไกลครับตายเลย บ้าเอ้ย หาพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองครับ <laughs> เหลือแค่14 วันนะ โอ้โหข้างล่างก็เสือสิงห์ก็ทิ้งแรดทั้งนั้น เรียบร้อยปอมแตกไปหนึ่งแล้ว แหลกจังวะ ดี ดีมาแล้วไต่รัวๆไป ไต่รัวๆไป อ้าวเฮ้ยโอ้โหเวรกรรม <laughs> สปริงหัก <laughs> บ้าบอ นี่คือผลของการไม่ได้เล่นนานครับ เออมันบุกแล้วเว้ยมันบุกแล้วเว้ยมันบุกแล้วเว้ย มันบุกแล้วเว้ย มันลงล่างกันหมดเลยนะ เฝ้าป้อมแล้วเว้ย มาเข้ามาดิ เอาดิก็ลองดูก็ลองดู ดีมากขอบคุณครับ โอ้ยคงจะหายแหลก มาบอ เฮ้ยเวรกรรม โอ้โห ได้อยู่นะ โอ้โหโดนกระจายเลย เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ชูดเลยนะครับ ชีวิตหนอ เฮ้ยโดนแล้ว
Five, 4, 3,
ดี
2, 1. Time's up.
เป็นการที่เล่นอามาโจแล้วได้แต้มน้อยที่สุดที่เคยเล่นมา <laughs> เอาเข้าทำคะแนนไม่ได้เลยครับ โอ้โห แต้มเดียว ได้7คะแนน <laughs> บ้าเอ้ย